อันเนี้ยเป็นอันที่แพงที่สุด แก้ผ้ามาเลยทุกคนแรงมากทำไมไม่มีตัว แกะของเล่นจากจีนให้ย่านั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นของที่ได้จากลูกชาย ลูกสาว และหลานชายสองคนนะคะ ให้ย่าเลือกว่าย่าอยากดูของเล่นของใครก่อน
ชายคนโต
ซื้อนี่ให้จ้ะตึดึงชอบไหมจ๊ะตัวนี้ ซื้อมาในราคา 289 หยวน ตัวต่อไปอยากดูของใคร
เออของลูกสาว
ไม่เอาของ
เราก็ต้องเรียน
อ่ะได้อ๋อของลูกสาวมี 2 ชิ้น งั้นลูกสาวเอากล่องที่ 1 ไปก่อน อ่ะแปะเปิดเองเปิดเอง หยิบเองตื้อๆแล้วระวังตกระวังตกแตกตัวนี้เป็นไงสวยไหมสีนี้ชอบไหม
ชอบชอบ
นี่เป็นจีนเลยนะ
ของเธออีกชิ้นหนึ่ง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาและอันนี้เป็นของหลานชายคนเล็กนะคะ ซื้อมาแบบในราคาที่ไม่แพงมากก่อนแกะย่าดูก่อนย่าอยากได้ตัวไหน
ตัวนี้
ย่าอยากได้ตัวนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะเฮ้ยทำไมไม่มีตัว
อยู่ข้างใน
อ๋อตกใจสวยไหม
สวยสวยมาก
สวยไหมให้ทายทายมาตัวนี้เท่าไหร่
300กว่า
ผิด
เท่าไหร่
200 ถูกมากสวยด้วยเนาะแล้วข้างหลังเป็นแบบเป็นโปร่งแสง อันนี้เป็นของหลานคนโตให้มานะคะ มีหนึ่งกล่องย่าอยากได้ตัวไหนนะสีอะไรคะ
ชมพู
อยากได้ตัวนี้นะ สีชมพูนะ อ่ะ แกะเลย แก้ผ้ามาเลยทุกคน อะไรเนี่ย มีมือให้มาประกอบเองเป็นตุ๊กตา มันไม่ใช่ figure ไปเท่าไหร่
300
ผิดแม่ตัวเมื่อกี้ 200 ตัวนี้มันดีมาก ตัวนี้มันงอแค่งอขาได้มันเคลื่อนไหวได้แม่จะมา 300 อะไร เสร็จแล้วสวยไหมคะแม่ตัวนี้แม่ชอบไหม
ชอบ
เหลือสองชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นของหลานชายคนเล็กอีกกล่องนะ ตัวนี้ตัวจริงโคตรสวยอุ๊ยแม่แม่ได้ตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวที่อยากได้น้อยที่สุด นี่คือชิ้นสุดท้ายเป็นชิ้นที่แพงที่สุดที่พี่วาให้ยาดึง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 
ลูกแก
ดึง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 
อันนี้ไม่ค่อยเหมือน
เออนี่ไม่เหมือนเลยแล้วแพงสุดเลยทุกคนตั้ง1,500ตัวนี้จะอยู่ตู้จีนไหมคะ
อันนั้น
หรือว่าอยู่ตู้ไหน
นี่นี่นี่หน้าเธอต้องหน้าแบบ
อืมไม่แล้วเธอจะให้ไว้ตู้ไหน
ก็หน้าเดียวกับเธอก็มาอยู่ตู้
ว้ายย่าไม่ยอมให้อยู่ตู้จีนนะตู้คนสวยอะ
ตอนแรกคุณแม่เอาพี่เอวาไว้ข้างนอกเลยค่ะ พี่เอวาแอบเอาตัวพี่เอวาไปใส่ในตู้จีนของคุณแม่ดังนั้น ทุกคนห้ามเม้นคำว่าตู้จีนนะคะ